รวมกระบะไม่เกิน 400,000 D-Max แคป 280,000 Ford Ranger 399,000 บาทเท่านั้น รวมกระบะไม่เกิน 400,000 ทางนี้เลยจ้าที่ 59 Auto car gallery ค่ะ วันนี้มุกมีกระบะราคาไม่เกิน 400,000 มาฝากไปดูกันมีคันไหนบ้าง เริ่มจากตัวนี้เลยเป็น Isuzu D-Max ปี 22 เดิมๆเลย อันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้น เรามาดูภายในกันค่ะ เป็นแคปเปิดได้นะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ รุ่นนี้ถ้าใครสนใจทักเข้ามาได้เลย เราไปดูคันที่ 2 กันดีกว่าค่ะ กับเจ้าตัวนี้เลย Isuzu D-Max ตัวสูงนะคะ ปี 14 ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้น มาดูภายในกันค่ะ ตัวนี้ไปเร็วขายเร็วนะคะ เป็นแคปเปิดได้เหมือนกันค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะ ตัวนี้ สวยๆ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ อยากขาย ไปดูอีกคันนึงค่ะ เป็น D-Max Cab 1.9L เป็นตัวเตี้ยนะคะ ราคาว้าวมากอยู่ที่ 280,000 เท่านั้น มาดูกัน พาดูทุกคันข้างใน เป็นแคปเปิดได้ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ สวยๆ เดิมๆ ปี 16 นะคะ ตัวนี้ขอย้ำถ้าใครอยากได้ก็ทักมาเลย คันนี้เลยค่ะ Ford Ranger ปี 2021 นะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้น ตัวนี้มุกจัดทรงมาให้แล้วทั้งล้อทั้งโป่งเนาะ ถ้าใครสนใจทักมาได้เลย มีคันเดียวนะคันนี้ เราไปดูคันต่อไปกันค่ะ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton ปี 2022 ตัวเตี้ย ถ้าใครชอบปีใหม่ไมล์น้อย แนะนำคันนี้เลย มาดูภายใน เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ที่สำคัญนี่ดูเลย ไมล์แค่ 6,000 เท่านั้น ถ้าใครชอบรถปีใหม่ไมล์น้อย มุกแนะนำคันนี้เลย เราไปดูคันต่อไปกัน คันนี้ขอแถมแล้วกันเนาะ ราคาดี อย่าขาย เป็น Mitsubishi Triton มาดูกัน เป็น 4 ประตูนะตัวนี้ เป็นเกียร์ธรรมดา เป็น 4 ประตูเนาะ ใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลย ราคาอยู่ที่ 335,000 บาทเท่านั้น โอเค เราไปแถมให้อีกนิดนึงดีกว่า สายฟอร์ดห้ามพลาด ตัวนี้เป็นฟอร์ด 4 ประตู เกียร์ออโต้ปี 2019 เนาะ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้น ราคาว้าวขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ลดลาสต็อกกันไปเลยทีเดียว ภายใน สวยสะอาดน่าใช้ค่ะ ตัวนี้เนาะ ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวมุกพาไปดูให้หมด มุกพามาดูคันนี้กันค่ะ เป็น D-Max ตัววีคอเนาะ เป็นขับ 4 ด้วยค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นตัวสูงด้วยเนาะ ถ้าใครชอบมาดูภายในกัน ตัวนี้เป็นปี 16 เนาะ ขายอยู่ที่ 459,000 วันนี้ไม่ขาย เอาไปเลย 399,000 บาทเท่านั้น เป็นแคปเปิดได้นะตัวนี้ นี่ เป็นขับ 4 ด้วยนะที่สำคัญ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ถ้าใครชอบโปรโมชั่นสำหรับเดือนมกราคม 2,567 เท่านั้นนะคะ จองเข้ามาแค่ 9 บาทเท่านั้นเราถ้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่ส่งรถถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว ถ้าอยากชมคันไหนเพิ่มเติม ติดต่อมุกมาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ